โรงเรียนบ้านหัวนา ยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหัวนาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนและสังคม นอกจากให้ความรู้ในด้านต่างๆ แก่นักเรียนแล้ว ยังต้องมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบ สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ให้กับนักเรียนอยู่เสมอ แต่ในสภาพปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดซึ่งมาในรูปแบบและวิธีการต่างๆ แพร่หลายเข้าไปสู่เยาวชนและสถานศึกษามากยิ่งขึ้น ทางโรงเรียนจึงมีความจำเป็นที่จะหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังกล่าว มิให้เกิดขึ้นในโรงเรียนดังนี้ โครงการแด โครงการแดเป็นโครงการที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปฏิเสธแรงกดดัน ที่อาจมีอิทธิพลให้นักเรียนไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ โครงการหัวนารวมใจต้านภัยยาเสพติดและอบายมุข เป็นโครงการเพื่อรณรงค์ให้นักเรียนได้รับรู้และรับทราบถึงปัญหายาเสพติดและพิษภัยของยาเสพติด เพื่อสร้างผู้นำเยาวชนในการต่อต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด อบรมคุณธรรม เป็นการอบรม ตักเตือน ให้ความรู้เกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ ที่เจอในชีวิตประจำวัน ให้รู้ถึงโทษ เพื่อไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เมื่อเห็นคุณค่าของตนเองที่ทำประโยชน์ต่อสังคมแล้ว นักเรียนตระหนักได้ว่ามีประโยชน์และไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมยามว่างที่ทำให้เกิดประโยชน์ เช่น เล่นกีฬา ฟ้อนรำ ปลูกต้นไม้ เมื่อนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จะทำให้นักเรียนไม่หมกมุ่นกับอบายมุขต่างๆ เดินรณรงค์ยาเสพติด ป้ายประชาสัมพันธ์ เพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ทราบถึงโทษของยาเสพติด ใบความรู้ ใบงาน เกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว เมื่อนักเรียนได้ใกล้ชิดกับครอบครัว ก็จะเกิดความรัก ความอบอุ่น ภายในครอบครัว ทำให้นักเรียนไม่พึ่ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นักเรียนที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากผู้ปกครอง และคณะครู ย่อมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านหัวนา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ